จังหวัดลำปางจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน ร่วมรับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจากหน่วยงานภาครัฐครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2564 ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองลำปาง เพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งร่วมกับที่ว่าการอำเภอเมืองลำปาง และที่ว่าการอำเภอทุกแห่งในจังหวัดลำปาง ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปัน เพื่อให้ส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ปล่อยขบวนรถปันสุข เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในท้องที่อำเภอเมืองลำปางจำนวน 11 ตำบล ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ลงพื้นที่บ้านห้องกอกตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เพื่อแจกจ่ายสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่พี่น้องประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อีกด้วย
ได้ของก็ดีใจลูก <laughs> มาฮือเนาะ ขอบคุณเจ้า
ยายก็ใจดีได้รับของเปิ้นเอาฮือลูกหลานเอาฮือ ยายก็ใจดีใจบานเนาะ ยินดียินบานก็ลูกก็หลานนะเด้อก็คือลูกหลานอยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวขอให้บุญตุ้มหน้าตุ้มหลัง จะไปเจ็บไปเป็นอย่างเด้อ อยู่ดีมีสุขกันกูคู่กูคน